สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่อง Sonya Variety นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆหลายคนก็คงจะยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วนะคะ บางท่านก็อาจจะยังไม่สำเร็จนะคะ ดังนั้นซอนยาก็จะมีวิธีมาแนะนำเพื่อนๆอีกวิธีหนึ่งนะคะ ให้ลองทำดูนะคะ ค่อยๆทำไปช้าๆนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขั้นตอนที่1ก็คือถอนการติดตั้งแอปเป๋าตังออกจากโทรศัพท์ไปเลยนะคะ ถอนก่อนนะคะ ข้อที่2 ปิด เปิดมือถือใหม่อีกรอบนะคะ ข้อที่3 ติดตั้งแอปเป๋าตังใหม่ และแอปก็จะเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดโดยอัตโนมัตินะคะ ข้อที่ 4 ให้ทำรายการยืนยันตัวตนอีกรอบเหมือนที่เคยทำนะคะ ข้อที่ 5 ถ้ามีแจ้งมาว่ายืนยันสำเร็จ ให้รอข้อความมา ถ้ารอเกิน1วันนะคะ ให้ทำรายการใหม่ ก็คือให้เริ่มสแกนบัตรใหม่สแกนหน้าใหม่นะคะ ข้อที่6นะคะ การสแกนหน้าให้เอามือถือมาจ่อที่หน้าเต็มๆใกล้ๆ เพราะระบบจะตรวจจับความเหมือนของบัตรประชาชนและหน้านะคะ ผู้ชายหรือผู้หญิง ถ้าหน้าตาหรือทรงผมเปลี่ยนไปมากเกินไปนะคะ ต้องปรับทรงผมหนวดเคราให้ตรงกับบัตรประชาชนให้มากที่สุดนะคะ ขยับกล้องมาที่ใบหน้าทำซ้ำๆค่อยๆทำเพราะว่าเครื่องกำลังตรวจจับการสแกนอยู่นะคะ ให้ทำช้าๆนะคะ หรือเอากล้องไว้ที่เดิมนั่นแหละค่ะ แต่ว่ายื่นหน้าเราเข้าไปให้ใกล้ๆให้เต็มวงสแกนนะคะ ถ้ามันยังไม่ขึ้นสีเขียวเนี่ย เพื่อนๆก็ขยับหน้าไปมานิดนึงให้เขาหน่อยให้กล้องหน่อยนะคะ จนเขาขึ้นสีเขียว เดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าสแกนสำเร็จนะคะ หวังว่าทุกท่านจะผ่านขั้นตอนนี้ได้นะคะ มาดูขั้นตอนที่7นะคะ เพื่อนบางคนถามว่ารหัสพินคืออะไรนะคะ รหัสพินก็คือรหัสความปลอดภัย ให้ใส่6หลักให้เหมือนกัน2ครั้งนะคะ ใส่แล้วต้องจดรหัสที่ใส่ไปด้วยนะคะ เพราะว่าท่านจะต้องใช้ตอนที่ไปซื้อของนะคะ เขาจะให้ใส่รหัสแอปของท่าน ถ้าท่านจำไม่ได้ก็ซื้อของไม่ได้นะคะ ข้อที่8สำหรับคนที่เข้ามาถึงขั้นตอนที่ให้ใส่บ้านเกิดนะคะ ก็ บ้านเกิดเนี่ยคือให้ใส่จังหวัดตามที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะคะ สมมุติว่าท่านเกิดที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ แต่ว่าท่านมาทำงานที่กรุงเทพมหานคร หรือว่าสมุทรปราการใส่บ้านเกิดของท่านจริงๆของท่านไปนะคะ เพราะว่าระบบเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่าท่านเป็นลูกใครนะคะ บ้านอยู่ที่ไหนเขาถ้าใส่ผิดเนี่ยเขาจะตรวจสอบได้นะคะ ก็ให้ใส่ไปตามความเป็นจริง ส่วนที่ทำงานหรือที่ที่ท่านพกมือถือที่จะใช้จ่ายวงเงินผ่านแอปนะคะ เขาแค่ต้องการเช็คว่า ได้รับข้อมูลจริงไหมและท่านใช้เงินที่ไหนกันแน่ใช้โทรศัพท์ที่ไหนกันแน่นะคะ ถ้าใส่สถานที่ในการใช้จ่ายหรือว่าสถานที่ที่พกมือถือที่ใช้แอปไม่ถูกไม่ตรงกันนะคะก็จะถูกตรวจสอบในภายหลังนะคะอย่าลืมนะคะจะถูกตรวจสอบในภายหลังได้นะคะดังนั้นก็ถ้าใช้แอปที่กทมใช้แอปที่สมุทรปราการสมุทรสาครอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ให้ใส่สถานที่อาศัยปัจจุบันเป็นที่นั้นๆเลยนะคะข้อที่9ถ้าสำหรับท่านที่ยืนยันตัวตนยังไม่ได้นะคะก็เกรงว่า จะไม่ได้รับการ ยืนยันจะไม่ได้รับเงินอะไรเงี้ยค่ะก็ให้ไปที่ตู้ ATM นะคะแล้วก็ตู้ ATM สีเทานะเอาบัตรประชาชนไปเสียบ แล้วก็ทำตามขั้นตอนนั้นนะคะแต่ยังไงก็ตามเขาจะให้ท่านกลับมาทำรายการต่อที่มือถือนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยท่านใดที่ผ่านการตรวจสอบแล้วว่าท่านมีสิทธิ์จริงๆท่านมีสิทธิ์อยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าท่านยังผ่านขั้นตอนในแอปไม่สำเร็จเท่านั้นเองนะคะแต่สิทธิ์ยังอยู่นะคะ10ถ้าทำตามขั้นตอนสแกนใบหน้าสแกนบัตรเกิน10ครั้งแล้วไม่ผ่านนะคะให้เปิดปิดมือถือใหม่นะคะแล้วก็ลองใหม่เป็นระยะระยะนะคะเนื่องจากว่ามีผู้ใช้เป็นจำนวนมากระบบหน่วงแล้วก็อาจจะแย่งสัญญาณกันนะคะคนที่เน็ตแรงก็จะได้ก่อนนะคะ11ก็คือปัญหานะคะปัญหาก็คือสืบเนื่องมาจากข้อที่แล้วก็คือเน็ตมือถืออาจจะไม่แรงพอนะคะ ช่วงนี้ท่านก็ลองซื้อเน็ตเพิ่มดูนะคะว่าสำหรับคนที่เน็ตอ่อนก็อาจจะช่วยได้นะคะข้อที่12ที่จะบอกก็คือไม่ต้องกังวลว่าท่านจะเสียสิทธิ์นะคะถ้าท่านตรวจสอบสิทธิ์แล้วว่าได้รับสิทธิ์ท่านได้รับแน่นอนให้ยืนยันตัวตนไปเรื่อยๆนะคะไม่มีเสียสิทธิ์แล้วก็ถ้าท่านยืนยันผ่านแล้วยอดเงินก็จะได้แบบตกเบิกนะคะมาให้ท่านเท่าที่ท่านยังไม่ได้รับนะคะ แต่ในความเป็นจริงทุกคนต้องการให้ได้เร็วๆเพราะว่าต้องการไปใช้จ่ายนะคะก็ซอนย่าขออวยพรให้ทุกท่าน นะคะให้ทำสำเร็จไวๆทำให้ได้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจบเพียงแค่นี้ก่อนลองทำตามนะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปก็น่าจะได้กันทุกคนแล้วล่ะวันนี้ก็การใช้เน็ตก็อาจจะน้อยลงนะคะการใช้แอปก็อาจจะน้อยลงลองพยายามนะคะพยายามก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง SONYA VARIETY ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ